กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมภูมิเทสเวอร์อีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะเป็น Panther นะครับ Panther อะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นเซิร์ฟที่โอเคอีกเซิร์ฟหนึ่งครับผมที่ผมลองเล่นมานะ นี่ผมเพิ่งสมัครเมื่อวานนี้เหมือนกัน มาดู skill ก่อนตัวแรกนะ ตัวแรกเต็มนะครับเหมือนเซิร์ฟอื่นๆเซิร์ฟนี้คือสมัครปุ๊บจะได้พรีเมียมเลยนะครับผม แล้ว มาดูของกันเลย ตรงนี้จะแจก GC ประมาณ10,000 10,000อ่ะแล้วอันนี้ก็ประมาณ10,000เหมือนกัน แต่คือของเขาถูกชิ้นละบาท snipe ก็20,000 10,000 VS ก็15,000เหลือบาทหนึ่งหมดเลย ที่ผมชอบก็คือเซิร์ฟนี้มี LS ผมชอบ LS เวลาเล่นผมชอบเล่น LS นี่ครับผม บาทหนึ่งเหมือนกัน นี่ก็บาทหนึ่ง ปืนเรืองแสงหัวแสงนี่ก็บาทหนึ่งมาครับผมที่เหลือก็999ผมว่าเกมเซิร์ฟนี้น่าจะตอบโจทย์ใครบางหลายๆคนนะครับผม นี่ครับผมซื้อก็เป็นดอลลาร์ครับ CMAX ซื้อเป็นดอลลาร์นะครับผม อาจจะดอลลาร์หมดเลยนะครับผม มาเซิร์ฟมันโอเคนะ นี่ก็เหมือนกันกีตาร์ hardcore rock กีตาร์เลส นี่ก็บาทหนึ่งบาทหนึ่งนะครับผม นี่พวกชุดก็ประมาณนี้ ผมว่า ตอบโจทย์ใครหลายๆคน นะผมว่านะ ก็คือ ที่ ผมไปดูในแฟนเพจหรือกลุ่มเข้ามาก็คือ เซิร์ฟนี้มันมีการแข่งขันระบบทัวร์นะครับผม88แล้วก็ชิงเงินรางวัลประมาณไม่ประมาณครับชิงเงินรางวัล1,000 เอ้ย 8,000 บาทครับผม ที่2 2,000 บาท แข่งเขาเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่1นะครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วแป๊บนึงนะครับผม ในวันที่2แล้วครับผม วันที่1เมื่อวานผมดูจากการสมัครของแต่ละทีมราวๆอยู่ประมาณที่23คนตอนแรกเขารับเต็มจำนวน20มั้งครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไปประมาณน่าจะ30แล้วมั้งครับรับตอนนี้น่าจะเต็มแล้วนะฮะ ไม่แน่ก็ลองติดต่อไปทางแฟนเพจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเรามาดูว่าเซิร์ฟนี้ คนเยอะไหม ผมก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเซิร์ฟนี้เพราะว่าเผื่อในอนาคตข้างหน้า ทางแอดมินหรือ GM ในนี้อาจจะปรับเงินแบบปรับเงินรางวัลขึ้นอาจจะเป็น10,000หรือที่2อาจจะได้ 5,000 บาท แล้วก็ มา ลองมาเล่นเซิร์ฟนี้ครับอาจจะเป็นเซิร์ฟทางเลือกให้กับใครหลายๆคน เราจัดของสักครู่ครับเราจะไปลงไปเดินเล่นกัน โอเค กูขอมาแค่นี้แหละ ฟอร์ตี้ คนเยอะ อ๋อ คนเยอะอยู่นะครับผม 69 นะครับผม ไม่ธรรมดา ตี 31 นะครับผม ล็อกกี้ฟอร์ โอเค นี่ครับผม เหมือนที่ผมบอก ผมเป็นสุดโหดนะครับผม อันดับ1 8,000 อันดับ2 2,000 นะครับผม เริ่มสมัคร แบ่งสายแข่งวันที่ 13 นะครับผม เริ่มแข่งวันที่ 14 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจ แล้วก็ ลิงก์กลุ่มไว้ใต้โพสต์นี้เลย ผมก็อยากให้ลองมาเล่นเซิร์ฟนี้ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับผม นี่ดู map ครับผม แต่ผมก็อยากดูตอนที่เขาแข่งนะครับผม เดี๋ยวไม่แน่ตอนที่เขาแข่งเดี๋ยวผมจะลองขอ GM เข้าไปดูว่าผมขอ ถ่ายทอดสดการแข่งได้ไหมอะไรประมาณนี้ โอ้ยไม่ถึงหัวโดนยิงเลยครับ คนเยอะดีครับ ผมรับประกัน โอ้โห แม่งยิงอยู่จากบนเขา อันนี้ผมไม่กล้าขออภัยด้วยนะครับผม ผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะครับผม ตอนนี้ เราจะไปเดิน safe zone กัน จะมีใครใจดีไหม ลาลาลา โอเค safe zone เรามาติดตามที่ กลุ่มเขานะครับ เผื่อมีการแข่งขัน อาจจะแบบเงินรางวัลเป็น10,000ในอนาคตข้างหน้า หรือ ที่2อาจจะได้ 5,000 รอสักครู่นะครับผม ใจเย็นๆของผมนะ ผมก็จะเล่า ที่มัน ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โห นกหูชิบหาย แล้วผมจะบอกก่อนว่าเนี่ยที่ผมมาทำนี้ก็คือผมอยากโปรโมทเซิร์ฟให้ ฟรีๆ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร อยากให้คนเข้ามาเล่นเยอะๆ แบบ ถ้าใครเล่นน้อยเงี้ย ถ้าใครเล่นน้อยก็ มันก็ยิงไม่มันใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ คนเล่นเยอะไป มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ สู้เขาไม่ได้อะ เขามีแคนใหญ่ แต่ผมว่าอยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม เพราะว่าที่นี่บอกว่าดีเหมือนกันนะ ผมชอบแบบมีจัดแข่งทัวร์อย่างเงี้ย ดี ผมว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับบางคนเนี่ย พวกที่แบบ อยากจะลองว่าเจอคนเก่งๆเนี่ย นะครับผมแบบเจอคนเก่งๆอยากทดลองสอบฝีมือไงครับผม ถ้าอยากสนใจการแข่งก็เดี๋ยวผมทิ้งเฟซแล้วก็ลองไปถามเขาดูนะครับผม ผมก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับ